อะไรที่ยังไม่ที่ทุกคนไม่สบายใจ ก็ขอโทษแล้วกันนะ ก็จะทำให้ดีที่สุดเพราะผม พวกเราทุกคนนะตั้งใจไว้ทำทำทำเพื่อคนไทยทุกคน นะคนมันก็แน่นอนแหละต้องมีปัญหาแน่นอนเพราะคนจำนวนมาก แต่เราก็ไปเสียความรับผิดชอบไม่ได้อยู่แล้วเราก็ต้องบริหารให้ดีที่สุดนะเท่าที่สามารถทำได้ให้ดีที่สุด
พอใส่เมนูมาปุ๊บมันดาวน์โหลดไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้เกิดข้อสงสัยว่ามีความพยายามปิดบังอะไรหรือเปล่าหรือมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ฟังกระทรวงสาธารณสุข ไม่ต้องไปฟังโรงพยาบาล นะครับ
คือคือเหมือนว่าตอนนี้ประชาชนสับสนนะคะว่าเพราะก่อนหน้านี้ประชาชนเข้าใจว่าวันที่เจ็ดเนี่ยจะได้หมด
ก็สับสนเพราะว่าฟังหลายฟังหลายทาง สับสนเพราะฟังทางไลน์ฟังทาง โซเชียลแต่ไม่ได้ฟัง ผู้ที่รับผิดชอบ
ครับส่วนเรื่องข้อมูลของธนาธร ที่บอกว่าประเทศไทยไม่มีการเปิดเผยข้อมูลที่ชัดเจนรัฐบาลบกพร่องในการแก้ไขข้อมูล จริงๆแล้วที่ผมดูข้อมูลของประเทศไทยเยอะมากออกทุกวันออกแถลงการทุกวันต่างจากสหรัฐอเมริกาฮะที่เขาออกเฉพาะ เป็น paper ในเว็บไซต์เท่านั้นธนาธรอ้างเว็บไซต์ นะครับของรัฐรัฐหนึ่งขึ้นมาเท่านั้น นะครับแต่ในประเทศไทยเขามีการแถลงข่าวนะครับโดยกระทรวงสาธารณสุขทุกวันอธิบายตัวเลขทุกวันบอกทุกอย่างทุกวันอย่างละเอียดนะผมว่าอย่างละเอียดนะ นะก็ได้รับทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับหรือว่าธนาธรเขาไม่ได้ฟังไม่รู้นะครับแล้วก็เรื่องของการกระจายวัคซีนตอนนี้ก็รัฐบาลก็ทำสำหรับมุมมองของผมในฐานะประชาชนนะนะครับมองว่าก็ทำมาเต็มที่แล้วนะนะครับมีข้อบกพร่อง อย่างที่มีการตำหนิเรื่องการ พี อาร์ จริงหรือเปล่าจริงนะเรื่องของหมอพร้อม สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับธนาธรหรือพ่อฟ้า นะครับก็กล้าออกมาไลฟ์สดบอกว่าประเทศไทยได้มีการปกปิดข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า และไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลอย่างชัดเจนต่างจากประเทศสหรัฐอเมริกาไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
แต่เราไม่สามารถเห็นฐานข้อมูลนะครับที่ลึกแล้วก็ตอบสนอง การความต้องการดูของผู้ใช้ได้คือเราไม่สามารถซอสได้เราไม่สามารถเลือกกลุ่มเลือกอายุเลือกวัคซีนได้ว่ากลุ่มไหนประชากรที่ไหนอยู่ดอนเมืองอยู่พระโขนงฉีดไปแล้วเท่าไหร่เราไม่สามารถเห็นจากฐานข้อมูลของกรุงเทพมหานครได้เลย ผมลองไปดูต่อครับว่าการจัดเก็บฐานข้อมูลในเรื่องวัคซีนรับมาเท่าไหร่ ฉีดไปแล้วเท่าไหร่ให้ใครบ้างกลุ่มประชากรอะไรเท่าไหร่ มันอยู่ที่ไหน ผมก็ลองไปดูในเว็บไซต์อีกเว็บหนึ่งครับก็คือ รายงาน นะครับโควิดประจำวันข้อมูลประจำประเทศไทยซึ่งอยู่ในเว็บไซต์ data dot go dot th เราไปที่กรุงเทพมหานครมาแล้วเรามองไม่เห็นนะครับเรามองไม่เห็นว่ากรุงเทพมหานครตอนนี้รับวัคซีนมาจากรัฐบาลกลางแล้วเท่าไหร่ไม่มีใครรู้นะครับฉีดให้พระโขนงไปเท่าไหร่ฉีดให้ดอนเมืองไปเท่าไหร่ฉีดให้ประเวศไปเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ ก็คือไม่สามารถเห็นข้อมูลได้
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วเราสามารถเอ่อเอ่อถ้าไปที่กรมควบคุมโรคโดยตรงเขาจะให้เห็นข้อมูลนี้ป่ะ
อ่าค่ะ อันนี้ต้องติดต่อไปที่กรมควบคุมโรคโดยตรงอะค่ะเพราะว่าเป็นข้อมูลของทางหน่วยงานเขา
เหรอครับแล้วผมไม่แน่ใจถ้าทำไมไม่ผมผมถามนิดนึงนะครับถ้าไม่ให้ดาวน์โหลดขึ้นเมนูมาทำไมฮะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะ อ่าในส่วนของข้อมูลตรงนี้ค่ะ ทางกรมควบคุมโรคเขาเป็นคนนำมาลงอะค่ะ เราจะไม่ทราบรายละเอียดว่าที่เขานำมาลง
ครับ
แล้วทำไมถึงดาวน์โหลดไม่ได้อะค่ะ ยังไงต้องรบกวนสอบถามกับทางกรมควบคุมโรคค่ะ
เข้าใจ คือถ้าเกิดว่าไม่ให้คือผมไม่แน่ใจถ้าถ้าไม่ให้ข้อมูลกับประชาชนก็ไม่ต้องใส่เมนูมาน่าจะน่าจะดีกว่าไหมฮะพอใส่เมนูมาปุ๊บมันดาวน์โหลดไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้เกิดข้อสงสัยว่ามีความพยายามปิดบังอะไรหรือเปล่าหรือมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
โอเค นะครับ ก็ อย่างที่เราทราบกันไปแล้วนะครับแม้แต่ นะครับฐานข้อมูลของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ดี จี เอ นะครับก็ไม่สามารถ ตอบคำถามได้ว่าทำไม เมื่อมีแท็บให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับไม่สามารถดาวน์โหลดข้อมูลที่อยู่ในหน้าจอต่างๆตรงนี้ได้นะครับ
ครับเพราะว่าเราก็ได้ทำการ จริงๆแล้วได้ได้ทำงานมาตั้งนานแล้วแต่วันนี้มันก็เป็นกำหนดเป็นวันสัญลักษณ์ว่าจะให้มีการกระจายวัคซีน ไปให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศนะครับแต่ว่าขณะที่การวัคซีนเราก็ได้ ทำการฉีดให้กับ กลุ่ม บุคลากรทางด้านขนส่งสาธารณะซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงมากๆเพราะว่าต้องสัมผัสกับผู้คนเยอะนะครับก็ฉีดได้เยอะแล้วอาทิตย์นี้เราก็จะเน้นฉีดครู นะครับทั่วกรุงเทพมหานคร เพื่อรองรับการเปิดเทอมของนักเรียนนะครับ ก็จะทำให้ บรรดาผู้ปกครองได้สบายใจได้มั่นใจได้ว่า ครูทั้งหลายก็จะมีความ ปลอดภัยนะครับได้รับวัคซีนทั่วหน้ามีลูกเล็กเนี่ย เราช่วยกัน ตั้งใจว่าขอให้การอนุมัติการใช้วัคซีนเข็มสองไปสู่ผู้อายุสามขวบเนี่ย ให้ให้มีการอนุมัติได้เร็วที่สุดรัฐบาลให้ความ มั่นใจนะครับให้คำยืนยันว่า เมื่อมีการอนุมัติไปจนถึงช่วงอายุใดเราก็จะตาม จัดการวัคซีนจัดวัคซีนไปให้บริการกับคนช่วงอายุที่วัคซีนจะให้บริการ
สำหรับประชาชนทั่วไปจะต้องเข้าฉีดได้ประมาณเมื่อไหร่คะถ้าจะ มีการหลายโรงพยาบาลออกมาบอกว่าจะเลื่อนตั้งแต่ตั้งแต่เดือน
ฟังกระทรวงสาธารณสุข ไม่ต้องไปฟังโรงพยาบาล นะครับ
คือคือเหมือนว่าตอนนี้ประชาชนสับสนนะคะว่าเพราะก่อนหน้านี้ประชาชนเข้าใจว่าวันที่เจ็ดเนี่ยจะได้หมด
ก็สับสนเพราะว่าฟังหลายฟังหลายทาง สับสนเพราะฟังทางไลน์ ฟังทาง โซเชียลแต่ไม่ได้ฟัง ผู้ที่รับผิดชอบ ผู้ที่รับผิดชอบก็อยู่แค่นี้ครับในการจัดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยมีรัฐมนตรีช่วยมีท่านปลัดมีท่านอธิบดีกรม อธิบดีกรมการแพทย์นะครับ แล้วก็เราก็ให้การ ให้การสื่อสารเอามากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้ว แต่แล้วโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขต้องออกมาแก้ข่าวว่าไม่มีการเลื่อน และไม่ได้เคยเลื่อนนะครับ อันนี้ก็ต้องต้องต้องฟังจากคนที่ มีหน้าที่รับผิดชอบไม่ฟังไม่ต้องฟังเยอะฟังทีเดียว
ก็คือยืนยันว่าเดือนนี้วัควัคซีนเข้ามาหกล้านโดสใช่ไหมคะ
ยืนยันว่ามีคนมีฉีดมีวัคซีนฉีด
ตาม
อะไรที่ยังไม่ ที่ทุกคนไม่สบายใจ ก็ขอโทษแล้วกันนะ ก็จะทำให้ดีที่สุดเพราะผม พวกเราทุกคนนะตั้งใจไว้ทำทำทำเพื่อคนไทยทุกคน นะคนมันก็แน่นอนแหละต้องมีปัญหาแน่นอนเพราะคนจำนวนมาก แต่เราก็ไปเสียความรับผิดชอบไม่ได้อยู่แล้วเราก็ต้องบริหารให้ดีที่สุดนะเท่าที่สามารถทำได้ให้ดีที่สุด
ในเชิงปรากฏการณ์ธนาธรก็มีการหยิบยกนะครับรัฐหนึ่งในสหรัฐอเมริกาว่าเนี่ยเขามีการเปิดเผยข้อมูลอย่างละเอียดผ่านเว็บไซต์ นะครับแล้วก็มาเล่นงานประเทศไทยว่าประเทศไทยไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลลักษณะดังกล่าวทำให้ประชาชนไม่รู้เป็นการปกปิดข้อมูลหรือเปล่า นะครับในขณะที่พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับก็มีการ kick off นะครับเปิดเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศและที่สำคัญนะครับก็มีการลงนามนะครับที่จะซื้อวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะซึ่งฉีดเข็มเดียวจบเนี่ยนะครับกับสหรัฐอเมริกาจำนวน ยี่สิบห้า ล้านโดส กำหนดการส่งเนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัดนะฮะเพราะไม่ได้มีการแถลงข่าวมีคนตั้งคำถามว่าจะตกลงจะส่งเมื่อไหร่แต่คาดว่าจะเกิดขึ้นประมาณต้นกรกฎาคมก็จะมีการส่งวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันตอนนี้ทั่วประเทศก็มีการฉีดไปแล้ว หนึ่งจุดสี่ ล้านคน หนึ่งจุดสี่ แสนคนนะในช่วงวันแรก นะครับในการ kick off ในทั่วประเทศแต่ก็มีปัญหาอยู่บ้างฮะเพราะว่าลงทะเบียนไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ตอนนี้นะครับเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นประเด็นตกลงมีการปกปิดข้อมูลหรือเปล่านะครับในขณะที่อาจารย์เสรีก็บอกว่าการอ่อน พี อาร์ ของรัฐบาลไม่รู้จะช่วยยังไงในขณะที่พลเอกประยุทธ์นั้นก็บอกว่าขอโทษ นะครับกับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้รัฐบาลทำมาถูกหรือยังเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า ทำมาถูกละ นะครับเรื่องของวัคซีนเนี่ยหลังจากป้องปรามเนี่ยนะหลักที่เรายืนอยู่เนี่ยก็เรียกว่าหลัก การบริหารในสถานการณ์วิกฤตนะครับยุทธการที่เรียกว่ายุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย ที่ฉีดวัคซีนเนี่ยมันอยู่ในหลักแรกนะครับในยุทธวิธีก็คือป้องปรามป้องปรามเนี่ย นะครับก็จะต่อมาด้วยเยียวยานะครับตอนนี้พูดถึงป้องปรามก่อนป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเนี่ยในเฟสแรกนะครับป้องปรามเนี่ย นะครับตอนนี้ที่เรากำลังทำอยู่ก็คือเรื่องของโควิด นะครับเรื่องของเอาคนมาสกัดตามจุดต่างๆไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ซึ่งตอนนี้คลัสเตอร์ก็มีเพิ่มมากขึ้น ยอดผู้ติดเชื้อรายวันก็ สองพัน กว่าตายก็สามสิบสามรายนะครับก็ยังสูงอยู่ นะครับสูงมากเลยล่ะเพราะว่ามีการตรวจเชิงรุกนะครับแล้วก็สาเหตุหลักๆที่เกิดขึ้นลักษณะเช่นนี้เพราะมีการลักลอบนำคนโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวเข้ามาซึ่งแรงงานต่างด้าวเข้ามาตอนนี้กำลังเข้ามาอย่างหนักและถูกจับได้ตามแนวชายแดนเป็นจำนวนมากนะครับโดยส่วนมากเนี่ยก็มาไม่ติดโรคนะครับโควิดตรวจไข้ไม่เจอแต่ก็ยังไม่ได้ตรวจโควิด นะครับซุกซ่อนอยู่ในถังน้ำมันบ้างซุกซ่อนอยู่ภายในรถบ้างหลบหนีเข้ามาภายในประเทศไทยเพื่อส่งคนงาน นะครับตอนนี้ปรากฏว่าจำนวนมากติดโควิด สิบเก้า มาจากฝั่งพม่าแล้วก็เข้ามายังประเทศไทยทำให้เกิดคลัสเตอร์จำนวนมาก ในแคมป์คนงานในชุมชนส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานต่างด้าวอย่างที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ว่าเป้าหมายต่อไปจะเป็นแรงงานต่างด้าว นะครับตอนนี้พบแล้วประมาณเจ็ดสิบสี่แห่งนะฮะล่าสุดถ้าตัวเลขล่าสุดจำไม่ผิดเจ็ดสิบสี่แห่งเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นแล้วก็มีห้างสรรพสินค้าหนึ่งแห่ง นะครับที่เจอกลางกรุงเทพมหานครก็เกิดจากแม่บ้าน นะครับซึ่งไปไปมาๆก็เป็นแรงงานต่างด้าวระบาด ไปในห้างสรรพสินค้า สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะครับตอนนี้รัฐบาลแก้วิธีการด้วยการป้องปรามด้วยการสกัดนะครับในต่าง จังหวัดที่จะติดพรมแดนไทยพม่าไทยลาวไทยเขมรที่จะมีการอพยพเข้ามาตอนนี้พม่ากำลังเกิดสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นทำให้คนอพยพเข้ามายังฝั่งไทยมากขึ้น และหวังจะได้รับการฉีดวัคซีนพม่ายังไม่ได้มีการฉีดวัคซีนกันอย่างเป็นทางการเลยนะครับตรวจโควิดไม่ต้องถามฮะ เพราะกำลังเกิดความวุ่นวายในประเทศพม่านะครับแล้วก็เกิดเหตุระเบิดนะครับบริเวณใกล้ นะครับพรมแดนท่าขี้เหล็กอำเภอแม่สายนะครับจังหวัดเชียงรายด้วยบริเวณใกล้ๆสถานบริการ นะครับตอนนี้แรงงานไทยก็ถอยออกจากพม่านะฮะข้ามมาอยู่ฝั่งไทยแรงงานพม่าทาง สถานบริการในพม่าก็ยอมจ้างค่าแรงถึงสามเท่า นะครับตอนนี้สถานการณ์ในพม่าก็ไม่ค่อยสงบนะครับนี่คือเหตุการณ์ในพม่าที่กำลังเกิดขึ้นทำให้คนก็อพยพเข้ามา แต่ระหว่างนี้มีคนสงสัยว่าทำไมยาเสพติดกำลังแพร่ระบาดเพราะกำลังเกิดสงครามเพราะมีการทำสงครามระหว่างทหารพม่ากับชนกลุ่มน้อยชนกลุ่มน้อยจึงเร่งผลิตยาเสพติดเพื่อส่งไปยังต่างประเทศไม่ต้องแปลกใจฮะที่มียาเสพติดผ่านประเทศไทยนะครับเพราะประเทศไทยเป็นเส้นทางผ่านนะครับส่งไปยังออสเตรเลียไปยังสหรัฐอเมริกาและหลายๆประเทศตอนนี้กระทรวงยุติธรรมก็สั่งสั่งให้ทำการปราบปรามอย่างหนัก นะครับส่วนเรื่องข้อมูลของธนาธร ที่บอกว่าประเทศไทยไม่มีการเปิดเผยข้อมูลที่ชัดเจนรัฐบาลบกพร่องในการแก้ไขข้อมูล จริงๆแล้วที่ผมดูข้อมูลของประเทศไทยเยอะมากออกทุกวันออกแถลงการทุกวันต่างจากสหรัฐอเมริกาฮะที่เขาออกเฉพาะ เป็น paper ในเว็บไซต์เท่านั้นธนาธรอ้างเว็บไซต์ นะครับของรัฐรัฐหนึ่งขึ้นมาเท่านั้น นะครับแต่ในประเทศไทยเขามีการแถลงข่าวนะครับโดยกระทรวงสาธารณสุขทุกวันอธิบายตัวเลขทุกวันบอกทุกอย่างทุกวันอย่างละเอียดนะผมว่าอย่างละเอียดนะ นะก็ได้รับทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับหรือว่าธนาธรเขาไม่ได้ฟังไม่รู้นะครับแล้วก็เรื่องของการกระจายวัคซีนตอนนี้ก็รัฐบาลก็ทำสำหรับมุมมองของผมในฐานะประชาชนนะนะครับมองว่าก็ทำมาเต็มที่แล้วนะนะครับมีข้อบกพร่อง อย่างที่มีการตำหนิเรื่องการ พี อาร์ จริงหรือเปล่าจริงนะเรื่องของหมอพร้อมหมอไม่พร้อมเนี่ยนะครับถึงเวลาบอกหมอพร้อมลงทะเบียนในปุ๊บหมอไม่พร้อม เกิดความขัดข้องนะครับจนอดีตผู้พิพากษานะครับท่านก็ออกมาต่อว่านะครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑานะครับท่านก็ต่อว่าหลายหลายท่านก็ต่อว่าอย่างที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่แรกนะครับผมพูดไว้ตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้วว่าปัญหาของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย ก็คือเรื่องของงานประชาสัมพันธ์กรมประชาสัมพันธ์ไม่ได้ทำหน้าที่มากเพียงพอยังคงทำงานแบบโบราณนะ ผลที่ออกมาทำให้ประชาชนไม่สนใจในการรับสื่อยกตัวอย่างเช่นผมเลยเนี่ย ผมแทบไม่เคยรับข้อมูลข่าวสารใดๆจากกรมประชาสัมพันธ์เลยไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์หรือสื่ออื่นๆน้อยมาก นะครับหลังจากที่เอาทหารเข้าไปบริหารกรมประชาสัมพันธ์หวังว่าจะดีขึ้นแทนที่มันจะดีขึ้นมันแย่ลง พลเอกประยุทธ์ก็พูดเรื่องนี้ในสภา นะครับผู้แทนราษฎรในช่วงงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหมือนกัน นะครับซึ่งเขาก็ขอโทษในภายหลังนะฮะว่า เกิดข้อบกพร่องทำงานกับคนจำนวนมากแต่อย่างนั้นก็ตามรัฐบาลต้องทำงานเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้มากกว่านี้ นะครับโดยเฉพาะช่อง สิบเอ็ด นะผมย้ำนะฮะช่อง สิบเอ็ด ไทย ที บี เอส เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นองค์กรอิสระก็แล้วแต่แต่ช่อง สิบเอ็ด ตอนนี้ก็มีโฆษณาได้แล้ว นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือทำไมไม่เอารายการที่มีคุณภาพไม่รู้จะเอารายการมาจากไหนก็ไปติดต่อรายการใน YouTube เยอะแยะ นะครับแล้วก็ไปร่วมผลิตอะไรกับเขาก็ว่าไป นะครับเอารายการเหล่านั้นที่มีคุณภาพนะครับที่เด็กๆเยาวชนคนรุ่นใหม่เขาทำนะฮะมาเป็นแนวร่วมของรัฐบาลโดยรัฐบาลไม่ต้องผลิตเองเป็นร่วมผลิต นะครับจะดีกว่ามีคุณภาพกว่าถ้ายังคงผลิตรายการแบบนะแย่ๆแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เห็นศักยภาพของผู้นำนะครับเห็นวิสัยทัศน์ของผู้นำว่าขาด นะครับพอขาดการประชาสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยสิ่งที่ตามมานะครับก็เลยทำให้ประชาชนเกิดความคลางแคลงใจข่าวปลอมก็เลยเกิดขึ้น นะครับเจ้าที่โดยเฉพาะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในก็ต้องทำงานอย่างหนักทหารทำงานอย่างหนักเพื่อต่อต้านข่าวกรอง กองบัญชาการสงครามไซเบอร์ไม่มีก็ไปให้ทางกมน.ดำเนินการแทนกมน.ก็ต้องทำงานหนักขึ้นกว่าเดิม นะครับจริงๆแล้ววิธีการง่ายมากหน่วยที่รับผิดชอบโดยตรงคือกรมประชาสัมพันธ์กรมทั้งกรมนะมีงบประมาณของรัฐบาล จำนวนมหาศาลนะผมใช้คำว่าจำนวนมหาศาล แค่เงินเดือนพนักงานขนาดเช้าชามเย็นชามก็ไม่ไหวไปสู้กับ ยูทูบเบอร์เล็กๆช่องต่างๆเขาทำรายได้มหาศาล นะครับตอนนี้รัฐบาลจึงต้องแก้ไขในเรื่องของงานประชาสัมพันธ์เป็นสำคัญนะครับส่วนเรื่องข้อตำหนิของธนาธรที่มีการเปรียบเทียบ นะครับเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งของมลรัฐในสหรัฐอเมริกามาเปรียบเทียบกับการทำงานของประเทศไทยผมว่าน้ำหนักไม่เพียงพอและผมว่าธนาธรเขากล้านะคดีเดิมยังไม่หมดความวัวยังไม่ทำหาทันหายความควายจะเข้าธนาธรเพิ่มอีกแล้วนะครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขา บอกพระราชา มีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทย ทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทสีฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้ หญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงพอเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับ สบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา